มาแล้ว วันนี้มาพบกันสองคน
บ่าวหลวงกับคนแก่ เอ้ย บ่าวหลวงกับป๋าเหรอ
คำว่าแก่พูดแค่นิดเดียวมันก็สะกิดใจ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยสัพเพเหระ เพราะเราไม่มีหัวข้ออะไรจะขึ้น แล้วก็คุยไปเรื่อย ไลฟ์ไปเรื่อย
โคตรสวย นี่กล้องเลย ราคาเป็นหมื่น
400-500 ก็มี
เอาแบบนี้มันคุ้มค่ากันเนาะ พอดี กันน้ำไปเลย
พอดีจะมาเทสดูว่า เอ๊ะ เขาบอกว่าเขาจัดไลฟ์สดแบบใหม่ เขาจัดไลฟ์สดแบบใหม่ก็เลยจะลองมาดู
โอ้ นี่นะ
ว่ามันเป็นยังไง มันชัดเจน ฟีเจอร์หรืออะไรเยอะแยะไปหมดเลยหรือเปล่า
มันเป็นห้องแถวแล้วนี่
ไม่มีใครถามนะ
คุยคนเดียวก็ถามตัวเองว่ามันเป็นห้องแถวเนาะ เออ
พอดีเราไม่ได้ไลฟ์นาน ขึ้นสัก 5 นาที 10 นาทีก็พอนะฮะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังกัน วันนี้พอดีมาส่งงานมีโอกาส
เขาก็ไม่ได้ถามนะ
ไอ้นี่มันเย็นๆ เพราะมันมีแอร์มาช่วยโทรศัพท์ มันก็ไลฟ์ไปได้ วันนี้จะมาพูดเรื่องไอ้คนที่แบบว่าสายนวด
คุยกับใคร
คุยกับบ่าวหลวงนี่สายนวด เราจะไปเน้นตรงไหน เออ บ่าวหลวงนี่เขาถนัดตรงแถวแถวปากเซ ริมโขงอย่างเงี้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
ริมโขงมีกี่ร้านบ่าวหลวง
ฮะ
ริมโขงมีกี่ร้าน
ฝั่งไหน ฝั่งโพนทองหรือฝั่งไอ้ที่ว่าปากเซ
มันมีฝั่งกี่ฝั่ง สอง ตรงริมโขงมีสองฝั่ง
ฝั่งโพนทองกับฝั่งปากเซ
มีโพนทองกับปากเซ
ป๋าจะเอาร้านไหนถ้า
ได้หมด ป๋าได้หมด
30 ขึ้นไปก็จะฝั่งปากเซนู่นนะ
เออ เราเอาโพนทองที่เด็กๆ เออ
โอ้ย
นี่อย่างนี้เลย นี่
ต่อไม่ลังเลเลยนะ
เออ จะไปลังเลได้ยังไง บางคนก็ว่า เออ ต้องเลี้ยงนักศึกษา นี่สายเลี้ยง สายป๋าเขาบอกเขาเลี้ยงนักศึกษา แต่สำหรับหลวงแล้วสายนวดนะครับ นวดอย่างเดียว
นวดจ่ายจบ
เจอจ่ายจบ ครบที่เดียว
ไม่ต้องไปเรื่องเยอะ
ไม่ต้องไปเรื่องเยอะ ไม่ต้องไปเยอะแยะมากมาย ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟนะครับ
<laughs> อันนี้มันเป็นโด่งๆ เนาะ นี่มันเป็นโบไปทางไหนเนาะ
ใช่ เขาบุบไอ้นี่ ใครที่มาแล้วก็
เอาแกะ
จอยสู้งาน ทำอะไรกัน ไม่
บ่ จะว่าแกะเอาถุง PVC ก็ได้เนาะ
ไม่มีอะไร ลองเทส เขาบอกว่ามันมีระบบใหม่มาให้เทส ก็เลยชวนบุญหลวงขึ้นไลฟ์เกี่ยวกับ
ไม่ เขาถามว่าทำอะไร แล้วก็บอกเขาว่านั่งกินข้าว
สถานเที่ยวที่ว่าบุญหลวงเขาไปเที่ยวตรงปากซงปากเซ เออ มันเที่ยวยังไงบ้าง ค่าบริการมันเป็นยังไง อย่างนี้นะ มันไม่ได้ขึ้นนานแล้วก็ขึ้น เพื่อให้คนที่ว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับตรงนั้น ตรงปากเซ ค่าบริการนี่มันเป็นยังไงนะ บ่าวหลวง ค่าบริการต่อครั้งต่อรอบ ค่าบริการค่าใช้จ่ายในเล้าในค็อกเทลทางโน้นน่ะ
ป๋าถึงงบไป 1,000 นี่ได้ทั้งเหล้าทั้งเบียร์
พูดดังๆ ที่เราพูดให้ผู้ชม
เขาได้ยินอยู่ เรานั่งอยู่ในรถ
ให้ชัดเจนอ่ะ
1,000 บาทมีทอนนะทุกคน
1,000 มีทอนครับ จะไปนวดทางโน้น
ได้ทั้งเหล้าทั้งเบียร์
มีเหล้า มีเบียร์
มีห้องด้วย
มีห้อง
ห้องก็ 100 กว่าบาทมั้ง
ตรงปากเซ 1,000 มีทอน ฝั่งปากเซนี่เป็นไง อายุจะเยอะๆ ขึ้นหน่อยใช่ไหม
20 ขึ้นไป 20
20 ขึ้นไป 20 30 40 จ้า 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 โอ้โห ไอ้ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟให้บ่าวหลวงเขาหน่อยนะ รอบนี้มาคู่ มองกล้องหน่อยสิ โอ้โห คุยก็ไม่มองอะไรเลย จะขึ้น 5 นาที 10 นาทีเองนะ คุยให้รู้ไง
คุยหลวงเหรอ
สวยไหมทางนู้น สวยกันไหม
สวย
สวยไหม
สวย
สวยน่ารัก
ไม่เตี้ยนะ สูงทุกคน
สูงๆ อย่างนี้ ขายาวๆ อย่างนี้ โอ้
แรงมาจ้า
<laughs> อันนี้เราพูดถึงแบบว่า สายนวด เราว่าไลฟ์สดเฮฮาปาร์ตี้ พวกบ้ากามทั้งหลายแหล่ มั่วตัวไปหมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร นะ มาแบตก็ไม่เยอะหรอก ก็ขึ้นแค่ 5 นาที 10 นาที พอดีมาขึ้นของเสร็จ นึกครึ้มอกครึ้มใจ พอดีทาง YouTube Creator เขาแจ้งมา
เขายังบอก ยังไม่
สวยหน้าหัก เขาบอก
หน้าหัก หน้าไม่หัก ก็น่ารัก
สวยหน้าหักหรือหน้าฮัก โอ้โห จอยสู้งานนี่ จอยสู้งานเขาก็มีลูกสะใภ้แล้ว เขาจองให้บุญหลวงแล้วฮะ บุญหลวงนี่มีแฟนแล้ว กำลังศึกษาอยู่ น้องพรใช่ไหม
ยังไม่ได้คุยเลย
ดูหรือเปล่าน้องพร ฝากไปถึงน้องพรอุทุมใหม่นะ หลวงคิดถึง คิดถึงนะ <laughs> ถ้าเข้ามาดูไลฟ์นี้แล้วก็นะ มึงมองกล้องหน่อยสิ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย โอ้
มองรถนู่น รถว่ามันสวยไหม เขาว่ายังไง
เขาบอกให้มึงขึ้นไลฟ์ใช่ไหม
ใครบอก
ก็พิมพ์มาดีๆ ก็ได้ ไม่ต้องขึ้นมึงขึ้นกู โถ พูดจาไม่เพราะ ไม่ เขาแจ้งเตือนมาว่า เขามีฟีเจอร์ใหม่มาให้ไลฟ์สด ผมก็เลยขึ้นดู ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ลองดูว่ามันเป็นยังไง ผมก็เลยขึ้นดูสัก 5 นาที 10 นาที เพราะมันอยู่ในแอร์ไง โทรศัพท์มันก็ไม่ร้อน มันขึ้นได้ ถ้าอยู่บ้านเรามันขึ้นไม่ได้ มันร้อน เรานั่งทำงานอยู่ข้างนอก ก็เลยลองดูสัก 5 นาที 10 นาที ก็เลยพูดเรื่อง ไม่มีอะไรจะพูด พูดเรื่องที่ชอบ พูดเรื่องที่ใช่ อะไรที่ชอบ เราชอบ เราสายนวด สายเที่ยว
ไม่ชอบธรรมะธัมโม
เออ เราจะมาพูดเรื่องธรรมะธัมโม กะละมังกะละโม พุทโธธัมมัง เราก็พูดไม่ได้ เราไม่ใช่ทางนั้น ทีนี้เราก็เลยมาพูดเรื่องนวด ทางโพนทองเนี่ย เราต้องไปยังไง
ฮะ
ตรงปากเซนี่ ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ย
ก็
อยากจะไปเที่ยวลาวหรือเที่ยวอะไรเนี่ย เราต้องนั่งรถไปที่อุบล
อุบล สามล้านนะครับ
ไปอุบล ไปที่ด่านช่องเม็ก ไปด่าน ตม. ช่องเม็ก นะ หยุด
เถอะ เออ
โอ้ หยุด พอใช่ไหม พอ เอ้ย หมายเอ้ย อะไรวะ
ใช่ หมาไม่แหลกเลยปะ
ก็บอกให้ไปที่ชอบ ที่ชอบเหรอ
โอ้ย ยังไม่ตาย
อะไรวะ
เขาพิมพ์ว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ทีนี้ก็เลยจะพูดว่า เออ คือเราเนี่ยอยากจะแนะนำว่าใครชอบไปทางโน้น ของดีราคาถูก เหมือนกับทุกอย่าง 20
ไม่ใช่ขนมนะ ไปหยิบอันไหนก็เอาเลย
เออ ก็ประมาณนี้ ก็เลยมันไม่ได้ขึ้นนานนะ ครึ้มอกครึ้มใจก็เลยขึ้นมา ก็คือไปช่องเม็ก ช่องเม็กแล้ว ถ้าเราเอารถส่วนตัวไปเนี่ย เราก็ขี่ตรงไปจากช่องเม็ก ขี่ตรงไปเลย
ใช่ ประมาณ
ไปถึงสะพาน
20 กิโล
สะพานข้ามน้ำโขงกับปากเซ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายแล้วเราเลี้ยวตรงไหนต่อ ไปถึงวงเวียนแล้วเราไปไหนต่อ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ก็ตรงไปเลย
วงเวียนนะ
เออ วงเวียนออกมาเนาะ ก็ตรงไปเลย แล้วมัน
ปุ๊บ ไปถึงวงเวียนแล้วเราหมุนไหม หมุนหน่อยนึงแล้วก็ตรง
เออ ตรงไปเลย มันจะมีซ้ายอีกเนี่ย
หมุนหน่อยนึงตรงแล้วก็มีซ้ายอีก
เออ ซ้ายตรงไปประมาณ
แล้วก็เลี้ยว
300 เมตร
ไปกี่เมตรจากวงเวียนน่ะ แล้วค่อยเลี้ยวซ้าย
ประมาณ 500
500 เมตร เลี้ยวซ้าย มันก็จะเป็นแคมของนะ แล้วก็ตรงไปเรื่อย
ตรงไปสุดแคมของก็เลี้ยวขวา แล้วตรงไปเลย
สุดริมโขงแล้วก็เลี้ยวขวา
ตรงไปอีกประมาณกิโลนิดๆ แต่ก็ฮอดแล้ว มันจะมีไฟแสงสี ไฟแบบ
มันจะมีไฟแสงสีวิบวับ วิบวับ วิบวับ ก็จะมีอยู่หน้า นั่งอยู่หน้าร้าน หลังร้าน กลางร้าน บนหลังคาร้าน มีไหม นั่งขาไขว่ห้างใช่ไหมหลวง โอ้โห
เขาจะนั่งเรียกลูกค้าเลย ไม่ต้องแบบมาเดินเรียกนะ
โอ้โห มานั่งเรียกเลยใช่ไหม
เขาพิมพ์มายังไง
นั่นแหละ เราก็แนะนำกันไป เขาพิมพ์มันอ่านไม่ได้ รถมันโยกอยู่อย่างนี้ <laughs> ถึงไอ้นี่จะโยก แต่กล้องเราไม่โยกนะครับ นะครับ
มันกันสั่นด้วย
ไม่ได้ถาม พูดกับท่านผู้ชม
คุยคนเดียว
<laughs> ไลฟ์นี้ก็เพียงเท่านี้ เราแนะนำตรงนู้น เดี๋ยวมีโอกาส เราจะไปถ่ายทำ เราจะไปทำคลิปให้ดูนะฮะ ขอให้เราถูกรางวัลที่ 1 12 ล้าน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำเป็นคลิป เป็นการเดินทางให้ดูนะ แต่ช่วงนี้เราพูดปากเปล่าก่อน รีวิวเฉยๆ นะ แต่เราไม่มีไอ้ตึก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 รูปภาพอะไรมาให้ดูนะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรเลย เราขึ้น นึกครึ้มอกครึ้มใจแล้วก็ขึ้นมานะ อะไรวะ ต้องขับรถไปครับ
เขาไม่คุย ขับรถไปครับ
เดี๋ยวจะลงนะเจ๊ เขาบอกให้ขึ้น ลองดูฟีเจอร์ใหม่ แล้วก็เลยลองขึ้นดูว่ามันเป็นยังไง นี่เขาตัดไอ้นี่ออกไปหมดเลย เดี๋ยวให้เป็นผู้ดูแลก่อน เป็นผู้ดูแล ดูแลมาตรฐานนะ โทษที โทษที คุยมาตั้งนานไม่ได้เป็นผู้ดูแล ตอนนี้จอยเป็นผู้ดูแลมาตรฐานแล้ว อ่านคอมเมนต์บ้าง คือขับรถด้วยครับ ก็คือรถมันสั่นอยู่อย่างนี้ พอดีรูปหล่อก็อ่านไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย
รูปหล่อ
ต้องขอโทษขออภัยมิตรรักแฟนเพลงของดีเจหยองย้ำแย่ พบกับผู้ช่วยดีเจ ผู้ช่วยโฆษก <laughs> บ่าวลวงสายเลีย แล้ววันนี้เรามาแค่เรื่องนี้นะครับ เราจะขึ้นแต่ละรอบเราจะขึ้นไม่เยอะ มันเป็นช่องของเราแล้ว เรื่องของกูแล้วทีนี้
ใครจะบอกก็ไม่
เฮ้ย อย่าเพิ่งออกไป เดี๋ยวบวก โธ่ เราจะขึ้นไม่เยอะฮะ เราขึ้นไม่นาน 10 นาที 20 นาทีอย่างนี้ เราจะพูดแบบว่า สาระไม่เน้น เฮฮาก็ไม่เอา อะไรกูไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ
พูดไม่รู้เรื่องอีก
แถมกูพูดไม่รู้เรื่องอีก <laughs> แล้วก็ขึ้นไป มันไม่ได้ขึ้นนาน ขึ้นให้มันแบบเปิดโลก เปิดอะไรบ้าง เล็กๆ น้อยๆ 9 นาที 10 นาที ให้เห็นหน้าเราบ้าง เปลี่ยนดี เปลี่ยนแบบว่าพิธีกร นี่พิธีกรรายการ ไม่ใช่คุณหนุ่ม กรรชัย อันนี้ก็ไม่ใช่แบมแบม ไม่ใช่เซียนหรั่ง ไม่ใช่เซียนอะไร นี่เซียนเลียนะ
ยกให้เป็นทุกเซียนเลยใช่ไหม
ก็ให้เองทุกอย่างแล้ว ว่ายังไงป๋าล็อกกี้
ไหน
เนี่ย แล้วก็นั่นแหละ ขึ้นมาดูมันเป็นยังไงบ้าง มันไม่ได้ขึ้นนาน มันแจ้งเตือนอยู่ใช่ไหม ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะ ก็ถึงเวลานาทีที่ว่าเราจะลงแล้ว แต่เนี่ยครับ เซียนหลวงเขารับประกัน สวยทุกท่าน สวยทุกคนทางโน้น ขออนุญาตลงไลฟ์ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาซับสไครบ์ เข้ามาหัวเราะ เข้ามาพูดกระแทกแดกดัน ก็ขอบคุณมากมาย